สังเกตดูเขาดูไหมเวลาเขาหาบเขาวางแบบไหน
ยังไม่เคยเห็นสักทีเลย
ไม่เคยเห็นแล้วไม่สังเกตเขาอ่ะ มีแต่อยู่อย่างกันนี่ ถืออยู่ว่อนอยู่
โหดเนาะ ใส่ข้างละสามลูกจะลงไปไหวไหมนี่
โอ้ ผมมาเขาเอาข่างละ10 กว่านี่เจ้าของข่างละสามลูกยังไม่ไหว
สามลูก โอ้
ฮัดหาปึงไหม
อันนี้มันเป็นอย่างงี้ใส่แบบไหน
นี่ มาอยู่ก็ไม่ใช่พินถั่วที่ได้มาปนีหาบอีลักอีหลุด
ทำไม
รับจ้างเขาทุกวันเดี๋ยวไปทุกวันเดี๋ยว ของพวกเมีย กว่าทุเรียนเจ้าของใหญ่
สามลูกก็พอแล้ววะ
มึงอะ แม่นไหมล่ะนะเหลี่ยมนั่นน่ะ
ฮะ
อยู่ไหม
สามน้องลูกสามก็หก
ตลก
ที่เหลือก็ไปเห็นเขา ไม่จำนี่ก็ไปยุดตลอดทางลูก
เอายกไปจ้ะ
ไปไปไปที่ได้ไป
ไปหาไปเดี๋ยวยี่ถือไปให้นั่นน่ะ
รถที่ได้อาบน้ำที่ได้ไป
เอาวางไว้นั่น
นะ แล้วลูกถือไปให้พ่อมน่ะแล้วเดี๋ยวหาไป
กระเป๋าก็วางไว้ปะไร
เอาไปพ่อมได้จะไว้ทำไม
เป็น ก็ยี่ถือไปให้ก็แล้วแต่เถอะ
เออโอเค
ก็มึงหาบดิอี
ตลก
ลูกก็ได้หาบกันลูกเตะ
บ้าดิใครเคย
ไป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 
ตลก
เอา
<laughs> พูดเป็นว่า
คือ
หาบแล้วก็ให้น้ำมันกระแทกกัน
หนามันบันนั่นน่ะ
ดูทุเรียนที่มันเป็นยังไงน่ะ
<laughs>
มันคือเป็นยังไง
ตายตายบอกว่าถ้าทำไม่เป็นอย่ารีบเอาผัวทีหลัง
เอ๊ะ
ทำงานมันเป็นซะก่อน
เขาเอา60 โลเที่ยวหนึ่งละเอา5 โลก็พอแล้วไป ไปด้วย ตามมา
ลูกเอานี่ไปด้วย
ลูก
เหลือสี่
สี่บอก สี่ลูก